สวัสดีครับ ในยุคที่ใครๆ ก็หันมาใส่ใจเรื่องสุขภาพกันแบบสุดๆ เนี่ยนะครับ มันมีสุดยอดอาหารอย่างหนึ่งที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป นั่นก็คือ สารสกัดจากเมล็ดแฟลกซ์ครับ ใช่แล้วครับ ไอ้เจ้าเมล็ดเล็ก ๆ สีน้ำตาลทองนี่แหละ ที่ข้างในเนี่ย โอ้โห ซ่อนขุมทรัพย์ทางโภชนาการไว้แบบมหาศาลเลยทีเดียว ทีนี้คำถามมันก็คือ เอ๊ะ หรือว่าเรากำลังมองข้ามขุมทรัพย์สุขภาพที่แบบทรงพลังมาก ๆ จากธรรมชาติไปกันแน่นะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลยว่าทำไม Super Seeds หรือสุดยอดเมล็ดพันธุ์ตัวนี้เนี่ย ถึงได้เป็นอะไรที่มากกว่าธัญพืชธรรมดาธรรมดาทั่วไป เอาละครับ แล้วอะไรล่ะ ที่ทำให้เมล็ดแฟลกซ์มันทรงพลังได้ขนาดนี้คำตอบง่ายๆเลยครับ มันอยู่ที่ส่วนประกอบหลัก สาม ตัวนี่แหละ ซึ่งเป็นเหมือนหัวใจสำคัญของประโยชน์ต่อสุขภาพที่น่าทึ่งทั้งหมดเลย อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือกรดไขมันโอเมก้า สาม ชนิดที่เรียกว่า เอ แอล เอ ซึ่งเจ้านี่เนี่ยร่างกายเราสร้างเองไม่ได้นะครับ ต้องได้จากการกินเข้าไปเท่านั้น และจะบอกว่าเมล็ดแฟลกซ์นี่แหละคือหนึ่งในแหล่งโอเมก้า สาม จากพืชที่ดีที่สุดเลย หน้าที่หลักๆของมันเลยก็คือ ช่วยต่อสู้กับการอักเสบในร่างกายนี่แหละครับ ซึ่งเป็นตัวการของโรคเรื้อรังสารพัดชนิดเลยนะ ตัวต่อมานี่พิเศษมากๆเลยครับ เรียกว่าลิกแนน สารตัวนี้นะครับ มันเหมือนเป็นแบบ two in one เลย คือทำหน้าที่ สอง อย่างพร้อมกัน อย่างแรกคือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังมากๆ และอย่างที่ สอง คือเป็นไฟโตเอสโตรเจน พูดให้เข้าใจนี่ง่ายก็คือ เป็นสารจากพืชที่ออกฤทธิ์คล้ายๆ กับฮอร์โมนเอสโตรเจนในร่างกายของเรานั่นเองครับ ซึ่งมันก็จะช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนให้เราแบบธรรมชาติสุดๆ และจุดที่พีคที่สุดมันอยู่ตรงนี้ครับ รู้ไหมครับว่าในเมล็ดแฟลกซ์เนี่ย มีสารลิกแนนสูงกว่าพืชชนิดอื่น ๆ ถึง แปดร้อย เท่า ใช่ครับ ฟังไม่ผิดเลย แปดร้อย เท่า คือตัวเลขนี้มันทำให้แฟลกซ์โดดเด่นแบบทิ้งห่างพืชชนิดอื่นไปเลยในเรื่องนี้ และส่วนประกอบสำคัญตัวสุดท้าย ก็คือใยอาหารหรือไฟเบอร์นั่นเองครับ บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ เป็นสารสกัดแล้วยังมีไฟเบอร์หรอ มีครับ ทั้งชนิดที่ละลายน้ำและไม่ละลายน้ำเลย ซึ่งแน่นอนว่ามันจำเป็นมาก ๆ ต่อสุขภาพของระบบย่อยอาหารและลำไส้ของเราครับ โอเค พอเรารู้จัก สาม ทหารเสือ ส่วนประกอบสุดยอดของ Flax ไปแล้ว ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่า พลังของทั้ง สาม ตัวนี้เนี่ย มันจะเปลี่ยนเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพที่เราสัมผัสได้จริง ๆ ยังไงบ้าง บอกเลยว่ามีถึง เจ็ด ข้อหลักๆ ที่น่าสนใจมากๆครับ ดูภาพรวมตรงนี้สิครับ ประโยชน์ของ Flax นี่คือครอบคลุมสุดๆ เลยนะ ตั้งแต่สุขภาพภายใน ไม่ว่าจะเป็นหัวใจ หลอดเลือด การต้านอักเสบ ไปจนถึงเรื่องสมอง ระบบขับถ่าย ยังไม่หมดนะครับ ยังช่วยเรื่องสมดุลฮอร์โมน แถมยังดูแลไปถึงความสวยความงามภายนอกอีก ทั้งผิว ผม เล็บ โอ้โห เรียกว่าดูแลกันตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยจริง ๆ เรามาเจาะลึกกันที่ข้อแรกเลย เรื่องสุขภาพหัวใจนี่สำคัญมาก คือเจ้าสาร เอ แอล เอ กับใยอาหารในสารสกัดจากเมล็ดแฟลกซ์เนี่ยนะครับ มันจะทำงานร่วมกันเป็นทีมเวิร์กเลย เพื่อช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลตัวร้าย หรือที่เราเรียกกันว่า แอล ดี แอล ในเลือดของเรานั่นเอง การกินผลิตภัณฑ์จากแฟลกซ์อย่างต่อเนื่องเนี่ย มันมีผลชัดเจนเลยนะครับในการลดเจ้า แอล ดี แอล ลง ซึ่งพอ แอล ดี แอล ลด มันก็ช่วยลดการสะสมของไขมันในหลอดเลือด ที่เป็นสาเหตุของภาวะหลอดเลือดแข็งตัวได้ พูดง่ายๆก็คือมันช่วยให้หลอดเลือดของเราโล่ง สะอาด แล้วก็ทำงานได้ดีขึ้นนั่นเองครับ อีกหนึ่งประโยชน์ที่สำคัญมากๆ โดยเฉพาะสำหรับคุณผู้หญิงเลยนะครับ ก็คือเรื่องการปรับสมดุลฮอร์โมนนี่แหละครับจำสารลิกแนนที่เราคุยกันได้ไหมครับ ที่มันทำหน้าที่เหมือนไฟโตเอสโตรเจนนะครับ ตัวนี้แหละครับที่จะเข้ามาช่วยบรรเทาอาการวัยทอง อย่างเช่นอาการร้อนวูบวาบ ที่เกิดจากฮอร์โมนที่มันเปลี่ยนแปลงไป ได้เป็นอย่างดีเลย ทีนี้มาถึงคำถามยอดฮิตที่ผมเชื่อว่าหลายคนต้องสงสัยแน่ ๆ ว่า เอ๊ะ แล้วระหว่างกินแบบที่เป็นสารสกัด กับแบบที่เป็นเมล็ดบดเนี่ย แบบไหนมันดีกว่ากัน แล้วมันต่างกันยังไง ถ้าให้เปรียบเทียบแบบเห็นภาพง่ายๆเลยนะครับ แบบเมล็ดบดเนี่ยก็จะได้สารอาหารครบถ้วนกว่า โดยเฉพาะเรื่องไฟเบอร์ แต่ร่างกายเราอาจจะดูดซึมสารสำคัญสำคัญได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่ ในขณะที่แบบสารสกัดเนี่ยมันก็ตรงตัวเลยครับ คือการสกัดเอาเฉพาะตัวเด่นๆ ตัวพระเอกอย่างลิกแนนกับโอเมก้า สาม ออกมาในปริมาณที่เข้มข้นและแม่นยำกว่าทำให้ร่างกายเอาไปใช้ง่ายและตรงจุดกว่ามาก ดังนั้นถ้าเราต้องการประโยชน์แบบเจาะจงไปเลยเนี่ย สารสกัดก็อาจจะเป็นคำตอบที่ใช่กว่าครับ แล้วทีนี้เราจะกินสารสกัดจากเมล็ดแฟลกซ์ยังไง ให้มันปลอดภัยแล้วก็ได้ประโยชน์สูงสุดล่ะ อืม เรื่องนี้สำคัญมากเลยนะครับ ง่ายๆเลยครับ มีแค่ สาม ข้อให้จำ หนึ่ง คือ เริ่มต้นตามปริมาณที่ข้างขวดหรือฉลากเขาแนะนำมา สอง คือ ต้องกินอย่างสม่ำเสมอ ความต่อเนื่องเนี่ยแหละครับ คือกุญแจสำคัญ และข้อ สาม ซึ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับ คือปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญก่อนเสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ทานยาละลายลิ่มเลือด หรือว่ามีความดันโลหิตต่ำมากๆอยู่แล้วนะครับ สรุปง่ายๆเลยนะครับ พลังที่ซ่อนอยู่ในเมล็ดพันธุ์เล็ก ๆ ชนิดนี้เนี่ย มันส่งผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ต่อสุขภาพของเราจริง ๆ สารสกัดจากเมล็ดแฟลกซ์เลยกลายเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ฉลาดมากๆสำหรับใครก็ตามที่อยากดูแลสุขภาพแบบองค์รวมครับ เพราะต้องไม่ลืมนะครับว่าการเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับร่างกายเนี่ย มันคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิตแล้ว การเพิ่มสารสกัดจากเมล็ดแฟลกซ์เข้าไปในชีวิตประจำวันของเรา ก็เหมือนเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญ ที่จะพาเราไปสู่ชีวิตที่แข็งแรง และมีพลังอย่างแท้จริง สุดท้ายนี้ อยากให้ลองถามตัวเองดูนะครับว่า อะไรคือก้าวเล็กๆ เพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น ที่เราสามารถเริ่มต้นได้เลย ตั้งแต่วันนี้ บางทีการหันมาดูแลตัวเองด้วยสิ่งดีๆ จากธรรมชาติเนี่ย ก็อาจจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับเราก็ได้ครับ